สวัสดีครับ FC ครับวันนี้วันเสาร์นะครับตอนเที่ยงเที่ยงนะครับตอนเที่ยงเที่ยงนะครับมีงานเข้ามาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น XL 600นะครับ Power รุ่นนี้นะครับหลายคนอาจจะใช้อยู่นะครับถ้ามีอาการ เหมือนกันนะครับก็ ใช้เป็นแนวทางได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะซ่อมเองนะครับหรือช่างมือใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ลูกค้าแจ้งมานะครับอาการดังข้างเดียวนะครับดังข้างเดียวเดี๋ยวเราลองกันนะครับตอนนี้ผม เสียบผ่านปลั๊กโหลดอยู่นะครับ โอเคนะครับเปิดสวิตช์ protect ทำงานปกตินะครับ สถานะไฟทำงานปกติ โอเคฝั่งนี้ลองเร่งเสียงแล้วขึ้นปกตินะครับน่าจะดังนะครับฝั่งนี้นะครับน่าจะดัง แต่ฝั่งนี้ไม่ขึ้นนะครับ ดังข้างเดียวนะครับเหมือนที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ แล้ว เราจะทำยังไงนะครับ แนวทางนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ว่าเครื่อง มันมีสายอะไรบ้างแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องดูสิ่งที่เราทำได้ก่อนนะครับ ดูข้างหลังก่อนนะครับ ก็ลองนะครับลองกดสวิตช์นะครับ ลองกดสวิตช์3ตัวนี้ดูนะครับกดย้ำๆนะครับกดย้ำๆดู บางทีมันอาจจะสกปรกนะครับบางทีมันอาจจะสกปรก ก็ฉีดสเปรย์เข้าไปหน่อยนะครับถ้ามีสเปรย์นะครับ ก็อาจจะโชคดีใช้ได้เลยนะครับก็อาจจะโชคดีใช้ได้เลยแต่ผมกดดูแล้วนะครับไม่โชคดีนะครับ เครื่องนี้นะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็ทำที่เราทำได้ก่อนดูที่สายสัญญาณเรามันเป็นอะไรไหมหรือ มันมีอะไรมีรอยไหม้ไหมนะครับก็ดูด้วยตาเปล่านะครับดูด้วยตาเปล่านะครับ ถ้ามันมีฟิวส์นะครับเราก็ดูที่ฟิวส์มันก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับ ดูที่ฟิวส์ก่อนอันดับแรกนะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับ ฟิวส์ไม่ขาดนะครับฟิวส์จะมี2ฝั่งนะครับ2ฝั่ง ก็ฝั่งนี้ฟิวส์ฝั่งนี้ก็เป็นของฝั่งนี้แหละนะครับฝั่งนู้นก็เป็นของฝั่งนู้นนะครับ ดูที่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ไม่ขาดด้วยนะครับเครื่องนี้นะครับ แล้วจะเช็คต่อยังไงนะครับฟิวส์ไม่ขาดแล้วจะเช็คต่อยังไงนะครับ ก็ มีอีกสาเหตุหนึ่งนะครับคือ volume นะครับ volume นะครับ volume เราจะรู้ได้ไงว่าเสียไม่เสียนะครับ คือถ้ามีก็เปลี่ยนไปเลยนะครับถ้าเรามี volume เราก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับไม่ มันอาจจะเช็คยากสักนิดนึงนะครับว่า volume เสียหรือไม่เสียนะครับ มันก็ต้อง ถอดเปลี่ยนเลยก็ดีนะครับเพราะมันเก่าแล้วนะครับแต่ว่า วิธีเช็คไม่ต้องเช็คหรอกนะครับ volume เปลี่ยนเลยนะครับถ้าใครมีเปลี่ยนเลยนะครับสิ่งที่เราทำได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก่อนก็มีแต่เปลี่ยน volume นะครับในอาการที่เสียเงียบแบบนี้นะครับเสียเงียบก็คือไม่มีรอยไหม้นะครับไม่มีสาเหตุนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับสมมติว่าเปลี่ยน volume แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับแต่สมมติว่าเปลี่ยน volume แล้วใช้ไม่ได้เราก็ คงต้อง รื้อนะครับรื้อออกมาไล่ทางเดินสัญญาณนะครับ หรือไล่ทางเดินสัญญาณ นะครับก็คือนะครับ ข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปดูข้างหลัง รุ่นนี้มันจะรื้อง่ายๆนะครับ รุ่นนี้รื้อง่ายมากนะครับมันจะพลิกขึ้นมาเป็นปิ้นแผ่นเดียวนะครับ ปิ้นแผ่นเดียวเลยนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังก่อนนะครับ วิธีรื้อนะครับวิธีรื้อรุ่นนี้นะครับก็ คลายน็อต4ตัวนะครับฝั่งนี้2ตัว แล้วก็ฝั่งนี้อีก2ตัวนะครับ คลายน็อต4ตัวนี้เสร็จนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็มีอีก4ตัวนะครับคือแถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับ คลายน็อตเราก็สามารถพลิกปิ้นขึ้นมาได้เลยนะครับอ้อลืมไปนะครับมีที่นี่อีกนะครับ ข้างล่างมีอีก3ตัวแล้วก็ปีก ซ้าย2ตัวขวา2ตัวนะครับแล้วก็ แถวนี้นะครับคลายออกนะครับแล้วก็พลิกปิ้นขึ้นมานะครับ ก็นะครับมันสามารถพลิกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับ การรื้อนะครับ ก็สามารถพลิกขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับทีนี้ เราจะทำอะไรก่อนดีนะครับ เราจะทำอะไรก่อนดี ครับในเมื่อ เราพลิกขึ้นมาแล้วนะครับ เราพลิกขึ้นมาแล้วเราจะ เริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ เราควรวัดอะไรดีนะครับจากที่ ตอนแรกนะครับตอนแรกเราก็ เปลี่ยน volume แล้วนะครับเปลี่ยน volume แล้วก็ไม่ดังเหมือนเดิมนะครับ ทำอะไรแล้วก็ไม่ดังจนนะครับจนเราพลิกปิ้นขึ้นมาได้แบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับก็คือวัด bias ดูนะครับ ทำไมมันไม่ดังนะครับ ถ้ามันไม่มี bias นะครับมันก็ไม่ดังเหมือนกันนะครับ เราต้องวัดดูก่อนว่า มี bias หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการวัด bias ผมได้สอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัด bias ดูนะครับว่ามีไหมนะครับ โอเคนะครับปรากฏว่านะครับ bias มีนะครับ ไบอัสมีนะครับ แต่ทำไมนะครับเสียงไม่ออกนะครับ ทำไมไม่ดังนะครับ รู้สึกว่าจะยากแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร มีอีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับตัวเสียประจำนะครับตัวที่เสียประจำนะครับถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็ ซ่อมรุ่นนี้อยู่แล้วเป็นอาการดังที่ผมพูดมานะครับ ให้เปลี่ยน C low pass นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า C ตัวไหนนะครับให้เปลี่ยนลองดูนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับให้เปลี่ยน C ดูเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกปิ้นกลับขึ้นมาก่อนนะครับ ในเมื่อไบอัสมีนะครับ volume ก็ไม่เสียนะครับสวิตช์ข้างหลังก็ไม่เสียทีนี้ ต้องเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับ C นะครับ C ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่า C อะไรนะครับมันอาจจะเป็น <coughs> C low pass filter หรืออะไรสักอย่างนะครับอันนี้ข้อมูลผิดถูกก็ขออภัยนะครับ ให้ลองเปลี่ยน C ตัวนี้ลองดูนะครับ ให้เปลี่ยนลองดูนะครับแต่ว่าที่ดูก็หัวมันคงแห้งไปแล้วนะครับมันมีรูด้วยนะครับ มันคงไม่มีน้ำยาแล้วนะครับ C ตัวนี้นะครับ แต่ฝั่งนี้ <coughs> คือถ้าเราเปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยนทั้ง2ตัวเลยนะครับเพราะว่า อายุมันเท่ากัน อีกไม่นานมันก็คงจะเสียนะครับ ให้เปลี่ยน C 2ตัวนี้ดูนะครับ เปลี่ยนแล้วก็มาลองเสียงกันเลยนะครับว่ามันจะยังจะเงียบอยู่ไหมนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะครับ โอเคครับก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับทั้ง2ตัวนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่เสียนะครับแต่ว่า มันเก่าก็เปลี่ยนไปได้เลยนะครับ นี่นะครับตัวของมันเป็น C ไม่มีขั้วนะครับตัวเดิมของมันเป็น C ไม่มีขั้วนะครับแต่ว่าเราเอามีขั้วใส่ก็ได้นะครับเอามีขั้วใส่ก็ได้นะครับผมเอามีขั้วใส่นะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ในปริ้นมันก็ เป็นสัญลักษณ์ที่มีขั้วนะครับ แต่ที่เขาใส่มามันไม่มีขั้วนะครับอันนี้มาจากโรงงานนะครับตัวนี้ เราก็เอาค่าเดิมของมันนี่แหละนะครับ470ไมโครนะครับของเขามัน 6.3 โวลต์นะครับ เราก็เอาสัก16ก็ได้25ก็ได้นะครับหรือ35ก็ได้นะครับ35โวลต์ก็ได้นะครับ แต่ว่าค่าตรงนี้ต้องเท่ากันนะครับ แต่ว่าเขาไม่เรียกว่าตำแหน่งนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า C อะไรนะครับอันนี้ข้อมูลผิดถูกก็ขออภัยนะครับ ทีนี้เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวให้ดูในกระจกนะครับให้ดูในกระจกแทนนะครับ โอเคนะครับก็ เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ ก็สถานะก็ปกตินะครับทีนี้ ลองเร่งเสียงดูนะครับคือถ้าไฟขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้แล้วแหละนะครับ เห็นไหมครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยเปลี่ยน C ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เปลี่ยน C ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ นี่ฝั่งนี้มันดังอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ สรุปนะครับตัวเสียนะครับ คือ C นะครับ C ตัวนี้นะครับ มันแห้งนะครับผมเข้าใจมันแห้งนั่นแหละเดี๋ยวจะลองรื้อให้ดูนะครับ คือ ผมคิดว่ามันแห้งนะครับเดี๋ยวลอง ตัดให้ดูว่ามันไม่น่าจะมีน้ำยาอยู่แล้วแหละเพราะว่าน้ำยามันคงแห้งหมด คือมันแห้งจนมันขาดนะครับเข้าใจว่ามันขาดไปเลย C นะครับไม่มีค่าอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ ขาวเลยนะครับ โดยปกติมันต้องมีน้ำยานะครับมีน้ำยาก็จะเป็นชื้นๆเปียกๆหน่อยแต่ว่า ตัวนี้คือแห้งสนิทนะครับแห้งสนิทเลยนะครับ สรุปนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับปิดจ็อบนะครับโดยนะครับเปลี่ยน C นะครับ เปลี่ยน C ตำแหน่งที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ถ้า ใคร ซ่อมรุ่นนี้อยู่หรือใครใช้อยู่นะครับที่อาการเหมือนกันนะครับหรือเก่าๆมานะครับถ้าเก่าๆมาเนี่ยให้เปลี่ยนเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเลยมันก็อาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะครับ <coughs> แต่ต้องนะครับแต่ต้องให้แน่ใจก่อนว่า วอลุ่มไม่เสียนะครับไบอัสก็มีอะไรไม่มีนะครับถ้าทำทุกอย่างแล้วมันยังไม่ดังนะครับให้เปลี่ยน C ตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับอยากลัดขั้นตอนนะครับไปเปลี่ยนก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ดีนะครับเปลี่ยนเลยก็ดีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปวัดนู่นนี่นั่นนะครับก็สรุปให้เลยนะครับเครื่องนี้จุดอ่อนนะครับจุดอ่อนรุ่นนี้คือ C ตัวนี้นะครับถ้ามันแห้งนะครับ อันนี้คือในกรณีที่power ไม่ช็อตนะครับ power ไม่ช็อตฟิวไม่ขาดหรือ อาการเสียแบบเงียบๆนะครับไม่มีรอยไหม้ไม่มีอะไรนะครับก็อาจจะเป็น C ตัวนี้แห้งเหมือนเครื่องนี้นะครับ ทีนี้ ก็เป็นนั้นว่าปิดงานนะครับปิดงานปิดจ็อบนะครับเสียงขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าดังแน่นอนนะครับ ดังแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมอยาก แก้ข่าวหน่อยนะครับเพราะว่า มีคนโทรมานะครับ โทรมาถามผมว่าเป็นช่างวิทย์หรือเปล่านะครับผมไม่ใช่ช่างวิทย์นะครับ ผมไม่ใช่ช่างวิทย์นะครับ เพราะว่า ได้เบอร์มาแล้วก็โทรนะครับโทรก็คิดว่าผมเป็นช่างวิทย์นะครับคือช่างวิทย์เป็นคนละคนกับผมนะครับ คนละคนกันนะครับคนละคนคนละช่องกันนะครับผมไม่ใช่ช่างวิทย์นะครับ แต่ว่าผมก็ชอบดูแกนะช่างวิทย์นะครับก็ขอชื่นชมนะครับก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ เอาความรู้มาฝากพวกเรานะครับผมก็ชอบดูแกนะครับแกชอบดูแกเพราะว่า ชอบลีลาการพูดของแกนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เอาวิชามาบอกพวกเรานะครับ แต่ว่าผมไม่ใช่ช่างวิทย์นะครับคนละคนกันนะครับ ก็เบอร์โทรแกก็มีนะครับ ได้เบอร์มา ก็ดูก่อนว่าเบอร์ของใครท่านไหนนะครับอยู่จังหวัดอะไรนะครับช่างวิทย์อยู่ยโสธรนะครับ ผมอยู่ขอนแก่นนะครับอันนี้อย่าสับสนนะครับคนละคนกันนะครับเพราะว่า มีคนโทรมาบ่อยมากนะครับ บ่อยมากนะครับคิดว่าผมเป็นช่างวิทย์นะครับก็คือไม่ใช่นะครับคนละคนกันนะครับทีนี้ เครื่องนี้นะครับก็ได้ไปอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับจุดอ่อนของรุ่นนี้เลยนะครับมันก็จะมีรุ่น ซีรีส์นี้น่าจะมีรุ่น400 600หรือ1,000ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีรุ่น400 600แล้วก็รุ่น1,000นะครับที่มันใช้ บอร์ดโมดูลเดียวแบบนี้นะครับโมดูลที่เป็นบอร์ดเดียวแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเก่าๆมานะครับถ้าไม่ดัง ให้เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับสงสัยก็เปลี่ยนเลยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ตัวนี้เสียก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับมันก็ดีเป็นผลดีนะครับกับเครื่องนะครับ อย่าลืมนะครับ FC นะครับก็ใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็ติดตามไว้นะครับผมจะได้เอา เทคนิคดีๆนะครับเอาเคล็ดลับดีๆมาฝาก FC กันนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้นะครับถ้าช่างไม่ช่วยช่างแล้วใครจะช่วยเรานะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาความรู้มาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอ ชมคลิปในวันต่อไปโอเคคลิปนี้ขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง